สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวย kik Beauty Shop นะคะ วันนี้จะมาดัดผมด้วยน้ำยา setting ของ3บวกให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของ3บวก หมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ 3-5 นาที จากนั้นก็ล้างผมลูกค้าให้สะอาด บำรุงนวดทรีทเมนต์นาเวนซี่ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการมาม้วนลอนเลยค่ะ น้ำยาดัด setting ของ3บวกหรือน้ำยาดัดสปาเฟิร์ม เหมาะสำหรับคนที่มีสภาพเส้นผมสุขภาพดีหรือผมแข็งแรงนะคะ ผมที่อ่อนแอไม่แนะนำให้ดัดแบบนี้นะคะ เมื่อทำการสระผมบำรุงเสร็จแล้วก็จะนำลูกค้ามาม้วนลอนกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้ชอบผมสั้นๆลอนเยอะๆนะคะ กิ๊กก็ทำการม้วนลอนติดหนังศีรษะเลยค่ะ การม้วนลอนติดหนังศีรษะเพื่อนๆต้องใส่กระดาษป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ไม่งั้นลูกค้าอาจจะร้อนศีรษะได้ค่ะ ใส่น้ำยาดัด
ค่ะ
setting ขวดสีฟ้าเบอร์1นะคะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงา ขนาดแกนที่กิ๊กใช้เบอร์ 14 ทั้งศีรษะเลยค่ะ การดัดน้ำยา setting นะคะทำงานไวมาก ใช้เวลาดัดผมแค่ 2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลอนติดหนังศีรษะหรือลอนเยอะๆ ไม่ต้องการยืดโคน หรือคนที่มีผมตรงอยู่แล้ว จะต้องการดัดผมแค่ปลายผม ก็สามารถใช้เทคนิคหรือวิธีการดัด setting ได้เลยค่ะ น้ำยาดัด setting นะคะ จะเป็นเนื้อเจล เกลี่ยง่าย แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นหอมไม่ค่อยเหม็นนะคะ เมื่อเราทำการม้วนลอนเสร็จแล้ว กิ๊กจะตั้งไฟอยู่ที่ 100 องศา เดินไฟ 30 นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็น จากนั้นก็ลงน้ำยาโกกได้เลยค่ะ น้ำยาโกกของดัด setting จะเป็นเบอร์ 2 ขวดสีขาวนะคะ สามารถหยอดเข้าไปในแกนได้เลย เวลาลงน้ำยาโกกระวังอย่าให้น้ำยาโกกโดนขั้วแกนนะคะ จะทำให้แกนเสื่อมสภาพเสียไว ลงน้ำยาโกกอีก 15 นาที เมื่อครบ 15 นาที เอาแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก ล้างผมให้สะอาดแล้วมาทำการเป่าแห้งได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ชอบลอนเด้งๆนะคะ กิ๊กก็จะใส่ตัวจับลอนของ3บวก แล้วก็อาร์เกนออยล์กระชับลอนของ3บวก ลอนแบบนี้สามารถปล่อยให้มันแห้งเองได้เลยนะคะ หรือใช้วิธีการส่องลอน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดัดผมใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง
ร้านเสริมสวย kik Beauty Shop ใช้ผลิตภัณฑ์ยืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่สามารถสระผมได้ทันทีหลังทำกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีนะคะ